สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ 23 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 กับดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่มอสโกออกคำเตือนใหม่ไปยังสหรัฐและตะวันตก หลังจากที่วอชิงตันและลอนดอน ไฟเขียวให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลต่อดินแดนรัสเซีย ซึ่งได้เกิดขึ้นแล้วอย่างน้อย 2 ครั้ง โดยเป็นการโจมตีข้ามพรมแดนแยกกัน โดยใช้ US ATACMS และ UK Storm Shadow รัสเซียกล่าวว่าฐานป้องกันขีปนาวุธของสหรัฐที่เพิ่งเปิดใหม่ในโปแลนด์ ขณะนี้อยู่ในรายชื่อเป้าหมายการโจมตีที่มีลำดับความสำคัญสูง ในกรณีที่สงครามมีระดับความรุนแรงมากขึ้น มาเรีย ซาคาโรวา โฆษกกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียเตือนว่าฐานทัพต่อต้านขีปนาวุธระหว่างสหรัฐและเนโตในหมู่บ้านเรดซิโคโวของโปแลนด์ถือเป็นภัยคุกคามต่อรัสเซีย เนื่องจากมีศักยภาพที่ชัดเจนที่จะสร้างความเสียหายต่อกองกำลังป้องปรามของมอสโก มาเรียกล่าวว่าการเปิดฐานดังกล่าวเป็นอีกก้าวที่ยั่วยุในการดำเนินการที่สร้างความไม่มั่นคงทางด้านยุทธศาสตร์โดยอเมริกันและพันธมิตรเนโตนอกจากนี้ก็ยังอธิบายเพิ่มเติมว่าสิ่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายการทำลายล้างที่มีมาหลายทศวรรษในการนำโครงสร้างพื้นฐานทางทหารของเนโตมาใกล้กับชายแดนรัสเซียซึ่งอาจนำไปสู่การบ่อนทำลายเสถียรภาพทางยุทธศาสตร์ซึ่งอาจส่งผลให้มีการยกระดับโดยรวมของอันตรายจากสงครามนิวเคลียร์เมื่อพิจารณาจากลักษณะและระดับของภัยคุกคามที่เกิดขึ้นจากตะวันตกฐานทัพดังกล่าวในโปแลนด์ได้ถูกเพิ่มเข้ามาในรายการซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญสำหรับการทำลายล้างของกองทัพรัสเซียหากรัสเซียโจมตีฐานทัพสหรัฐในโปแลนด์ก็จะเท่ากับว่าสงครามระหว่างรัสเซียกับเนโตได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการเพราะโปแลนด์เป็นสมาชิกของเนโตและสหภาพยุโรปค่ะ ยังอยู่กันที่รัสเซียค่ะแต่ว่าไปที่ผู้ใช้แพลตฟอร์ม X ในชื่อบัญชี DD Geopolitics ได้เผยแพร่ข้อความและภาพเกี่ยวกับศักยภาพของ Oreshnik ว่ารัสเซียเปิดเผยรายละเอียดความสามารถของขีปนาวุธ Oreshnik ที่สามารถเข้าถึงเป้าหมายครอบคลุมทั่วยุโรปแผ่นดินใหญ่ตั้งแต่โปแลนด์รัฐในทะเลบอลติกไปจนถึงโปรตุเกสรวมถึงสหราชอาณาจักรและประเทศสมาชิกใหม่ของเนโตอย่างฟินแลนด์และสวีเดนข้อมูลระบุเวลาในการถึงเป้าหมายสำคัญว่าใช้เวลาเพียง 8 นาทีในการถึงโปแลนด์ 11 นาทีถึงเยอรมนี 14 นาทีถึงเบลเยียม 19 นาทีถึงสหราชอาณาจักรสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพการโจมตีระยะไกลที่รวดเร็วของอาวุธรุ่นใหม่ การเปิดเผยขีดความสามารถดังกล่าวเกิดขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับ NATO ที่เพิ่มสูงขึ้นโดยเฉพาะหลังจากพันธมิตรทางทหารดังกล่าวขยายอิทธิพลเข้าใกล้พรมแดนรัสเซียมากขึ้นจากการรับฟินแลนด์และสวีเดนเข้าเป็นสมาชิกใหม่ประเทศต่างๆในยุโรปแผ่นดินใหญ่ตั้งแต่โปแลนด์ไปจนถึงประเทศในกลุ่มบอลติกและโปรตุเกสรวมถึงสหราชอาณาจักรล้วนอยู่ในเป้าหมายของ Oreshnik นอกจากนี้ฟินแลนด์และสวีเดนซึ่งเป็นสมาชิกใหม่ของ NATO ก็อยู่ในโซนเป้าหมายเช่นกันค่ะ ไปต่อกันที่เจมส์ ฮิกแมนซึ่งเป็นนักลงทุนระดับนานาชาตินักธุรกิจและผู้ก่อตั้ง Sovereign Man ได้เผยแพร่บทความผ่านเว็บไซต์ Chief Sovereign ว่า Warren Buffett ปรับพอร์ตการลงทุนครั้งใหญ่ขายหุ้น Apple และ Bank of America ทำให้บริษัท Berkshire Hathaway ถือครองเงินสดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ 325,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐโดยอ้างเหตุผลหลักก็คือการเตรียมรับมือการขึ้นภาษีในอนาคต บัฟเฟตต์ระบุว่าโดยหนี้สาธารณะสหรัฐที่พุ่งสูงขึ้นถึง 36 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐรัฐบาลจำเป็นต้องเพิ่มรายได้ผ่านการปรับขึ้นภาษีจากปัจจุบันที่ร้อยละ 21 ก่อนหน้านี้เคยสูงถึงร้อยละ 35 เมื่อไม่นานมานี้และร้อยละ 52 ในอดีตทำให้ตัดสินใจขายหุ้นในอัตราภาษีปัจจุบันที่ยังต่ำกว่าส่วนการขายหุ้น Bank of America เนื่องจากธนาคารกำลังเผชิญผลขาดทุนที่ยังไม่รับรู้กว่าแสนล้านดอลลาร์จากการถือครองพันธบัตรรัฐบาลที่ซื้อในช่วงที่ดอกเบี้ยต่ำระหว่างโควิด -19 ซึ่งอาจนำไปสู่การถูกบังคับให้ระดมทุนเพิ่มและงดจ่ายเงินปันผล บัฟเฟตต์แนะนำให้พิจารณาการลงทุนในสินทรัพย์จริงโดยเฉพาะก๊าซธรรมชาติที่ยังมีราคาถูกและมีโอกาสเติบโตสูงซึ่งเป็นทางเลือกที่เหมาะสมในภาวะเงินเฟ้อโดยเน้นบริษัทที่มีกำไรหนี้ต่ำจ่ายเงินปันผลและมีมูลค่าต่ำกว่าพื้นฐานค่ะ ยังอยู่กับเรื่องตลาดเงินตลาดทุนค่ะแต่ว่าไปกันที่ UBS ซึ่งเป็นธนาคารขนาดใหญ่ของสวิตเซอร์แลนด์คาดว่าราคาทองคำจะปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องในปีหน้าโดยได้แรงหนุนจาก2ปัจจัยหลักก็คือแนวโน้มดอกเบี้ยขาลงทั่วโลกและความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ยังคงอยู่ นักวิเคราะห์ระบุว่าธนาคารกลางทั่วโลกมีแนวโน้มผ่อนคลายนโยบายทางการเงินมากขึ้นเพื่อรับมือเงินเฟ้อที่ชะลอตัวและการเติบโตทางเศรษฐกิจที่อ่อนแอส่งผลให้ผลตอบแทนจากเงินสดและพันธบัตรลดลงหนุนให้นักลงทุนหันมาถือครองทองคำแม้จะไม่ให้ผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ย ขณะเดียวกันความตึงเครียดในยุโรปตะวันออกและตะวันออกกลางรวมถึงความกังวลเกี่ยวกับหนี้สาธารณะยังคงหนุนความต้องการทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนอกจากนี้ความไม่แน่นอนด้านการค้าโลกและการขาดดุลการคลังในประเทศเศรษฐกิจหลักยิ่งเพิ่มความน่าดึงดูดใจของทองคำ UBS ยังชี้ว่าแนวโน้มระยะกลางถึงระยะยาวยังเอื้อต่อราคาทองคำโดยเฉพาะการลงทุนในโลหะเพื่อโครงการพลังงานหมุนเวียนที่เพิ่มขึ้นและการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเศรษฐกิจโลกจากการลดโลกาภิวัตน์และการเปลี่ยนแปลงของจำนวนประชากรค่ะ ปิดท้ายกันที่ Wall Street Journal รายงานเกี่ยวกับดีลที่สะเทือนภูมิรัฐศาสตร์ของท่อส่งก๊าซ Nord Stream 2 ว่าสตีเฟน พี ลินส์ซึ่งเป็นนักลงทุนสหรัฐผู้ชำนาญในการทำธุรกรรมกับรัสเซียได้ยื่นขออนุญาตกระทรวงการคลังเข้าร่วมประมูลท่อส่งก๊าซ Nord Stream 2 ในการประมูลล้มละลายที่สวิตเซอร์แลนด์โครงการมูลค่า 11,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนี้แม้จะถูกวินาศกรรมและอยู่ภายใต้มาตรการคว่ำบาตรแต่ลินส์มองว่าเป็นโอกาสครั้งหนึ่งในชั่วอายุคนในขณะที่นักลงทุนรายอื่นหลีกเลี่ยงการเข้าร่วมประมูลเนื่องจากความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ขณะที่ลินส์โต้แย้งว่าการที่สหรัฐจะเป็นเจ้าของท่อส่งก๊าซดังกล่าวอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญไม่เพียงแต่ในแง่การเจรจาสันติภาพกับรัสเซียเท่านั้นแต่รวมถึงการได้มาซึ่งอำนาจควบคุมการจัดส่งพลังงานให้กับยุโรปแม้ว่าท่อก๊าซจะมีความอ่อนไหวทางการเมืองและได้รับความเสียหายทางกายภาพก็ตามค่ะทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ 5 ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยรายงานค่ะ